ได้ feel พรีเวดดิ้งแต้วณฐพรควงหวานใจไฮโซไนเที่ยวทะเลแฟนๆฟินช็อตภาพคู่ แต้วณฐพรควงหวานใจไฮโซไนเที่ยวทะเล แฟนๆแห่ฟินช็อตถ่ายภาพมุ้งมิ้งพากันแซวเหมือนพรีเวดดิ้งมีโมเมนต์มาให้ชมกันตลอดสำหรับคู่หวานนางเอกสาวแต้วณฐพรและหวานใจไฮโซไนประนายอย่างก่อนหน้านี้ ก็ควงกันไปสวีทชิลๆที่ภาคเหนือถ่ายรูปน่ารักน่าเอ็นดูกับน้องช้างและล่าสุด ก็ย้ายมาทำเอาน้ำทะเลหวานกันบ้างแถมมีช็อตถ่ายรูปมุ้งมิ้งได้ feel เหมือนพรีเวดดิ้งสุดๆ โดยล่าสุดแต้วและครอบครัวคุณแม่พี่สาว รวมทั้งหวานใจไฮโซไนได้พากันไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลแสนสดใส แต่ละคนก็เก็บภาพสวยๆมาฝาก ผ่านโซเชียลให้แฟนๆได้ชมกัน และที่ทำเอาแฟนๆต้องกดไลค์กันรัวๆก็เป็นเซตภาพถ่ายรูปชิลๆแฝงไปด้วยความมุ้งมิ้งของแต้วและไฮโซไนที่ดูไปดูมาได้ feel พรีเวดดิ้งสุดๆ งานนี้แฟนๆแห่เข้ามากดไลค์แจกหัวใจพร้อมกับคอมเมนต์แซวกันใหญ่ว่าเหมือนพรีเวดดิ้งเลย ขอขอบคุณภาพแต้วแวว_ณฐพรไฮโซไนประนายภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ